สวัสดีนะครับ <coughs> ผมกับผมเช่นเคยนะครับ กบลุยเดี่ยวนะครับ สำหรับวันนี้ครับ เสียงดังครับ อยู่ริมถนนครับตอนนี้ ก็มาอยู่ในเมืองครับตอนนี้อยู่เส้นบายพาสนะครับ ข้างทางเส้นบายพาสก็จะมีหมายแบบนี้นะครับไอ้นี่เขาน่าจะเพิ่งลอกนะลอกผักตบขึ้นนะครับเนี่ย แล้วมันก็จะมีแหนด้วย <coughs> วันก่อนผมก็มาตกนะแต่ว่าผมตกเป็นสไตล์ Texas rig อะ แล้วก็ไม่ได้อะไรนะไม่มีกัดเลยอะ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาลองใหม่นะ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นเป็นผิวน้ำนะครับ กับเหยื่อตัวนี้ครับ นี่ครับ ฟ้าลั่นครับฟ้าลั่น นะครับอันนี้ซื้อมานานแล้วนะ แต่ว่า ก็ยังไม่มีโอกาสได้เอามาใช้ตอนแรกว่าจะไปขายไง แต่ว่าไม่มีใครซื้อนะครับสีชมพูเลยนะครับ นี่ราคา นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเอามาใช้เลยนะครับ ใช้เองเลยแล้วเขามีตะขอด้วยนะ นี่ตะขอไม่รู้กี่โออะ3 หรือ 4 โอไม่รู้ขอให้มา นี่ครับ ขอให้ตะขอมา1ตัว อันนี้ก็ มัดเลย นะครับ มันผมไม่มีกิฟ ก็มัดแบบ เงื่อนในเนี้ย เงื่อนลาพาร่า ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า เนี่ย จะเป็นห่วงตรงกลาง เวลาไม่มีกิฟก็ใช้เงื่อนนี้ได้ ใครไม่รู้ก็ ผูกยังไงก็ไปดูตาม YouTube นะครับเขามีสอนอยู่ ก็ตัดปลาย แน่นหนา ก็ปลายสายก็จะมีแค่ตัวเบ็ดตัวเดียวนะครับ ตัวเบ็ดก็จะมีตัวเดียว เหลือตัวเดียวเลยมีอยู่ตัวเดียวด้วย อ่ะ ชุดในวันนี้เป็นคัน4ท่อนนะครับ เป็นคัน4ท่อนนี่เวท6-12 ปอนด์นะครับ ยี่ห้อนี้นะ เป็นคันที่ซื้อมาจากใน พวกช้อปปิ้งออนไลน์นะครับเป็นคัน4ท่อน ก็จะเอามาตกพวกงานปลาช่อนนี่แหละเพราะว่า มันพกง่ายนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ผมต้องไปวิ่งงานนะครับ ตอนนี้อยู่ในเมืองก็เดี๋ยวตกปลาเสร็จก็ผมก็จะไปวิ่งงานต่อเลยนะครับงานแกร็บนะครับงานแกร็บ ลอกก็ ตัวนี้เพิ่งได้มาเลยนะครับ เป็นยี่ห้อ LIN นะครับ อ่านว่าอะไรอ่ะ อ่านว่าลินหรือเปล่า นะครับ ก็ รอบ 7.3 นะครับผมก็ซื้อมาจะซื้อมาตีผิวน้ำเห็นเขาขายมือสองนะครับถูกดี ก็เลยซื้อมาแล้วก็เห็นมี พวก น้าที่เขาตกพวกปลาชะโดอ่ะก็ใช้กันอย่างเงี้ย skipping กันอ่ะ นะครับ ผมก็เลยซื้อมาเขาขายถูกนะครับ ก็เอามาตีผิวน้ำอะไรเงี้ยปลามันขึ้นอยู่ รอบ7ก็เขาว่าตีผิวน้ำกันใช่ไหม ส่วนเหยื่อในวันนี้ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับฟ้าลั่นนะครับ ออกมาเลยปุ๊บ เป็นอย่างนี้ เห็นเขาบอกว่าถ้าจะตีเล่นผิวน้ำ จะเล่นผิวน้ำ ให้เล่นเป็น jerkbait jerkbait ก็คือเขาจะเอาขาออกนะ เขาจะเอาขามันออกเดี๋ยวผมจะเอาออกเลยลองเล่นดู แต่ถ้าตีชะโดเล่น full body ก็คือ เต็มตัวนะไม่มีตัดนะครับอันนี้ผมจะเล่นเป็น jerkbait เล่นพวกปลาช่อน ก็ตัดขามันออก ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็ ยางที่เหลือเก็บไว้ เพื่อทำอย่างอื่นได้อะ สีชมพูหวานแหววเลย อันนี้เราจะได้ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีแบบนี้นะครับ เวลา action มันออกมันจะเลื้อยนะครับเห็นเขาว่านะเดี๋ยวมาลองดู เอ๊ก็เกี่ยวเลยนะครับอันนี้เบ็ดกี่โอไม่รู้อะ4 โอมั้ง ก็เกี่ยวปกติ วัดแล้วก็แทงเลย ไม่เคยเล่นเหมือนกัน ก็ซ่อนเนี่ยว่ามันก็จะได้ประมาณนี้ เซตเบรกเซตอะไรก่อน มีเสียงคลิกปลาลากด้วย เอาหนืดประมาณนี้แล้วกัน มันก็จะมีปรับหน่วงด้วย หน่วงก็เอาสักประมาณ 1 2 3 4 5พอ คอน spool ก็ หลวมนิดนึง โหฟูกเลย โห ฟูกกระจายเลย <laughs> ไอ้รอกตัวนี้มันมี2 spool นะมี spool ตื้นด้วยนะครับ spool ลึก spool ตื้น อันนี้ผมใส่ spool ตื้นนะ เดี๋ยว ลอง ไอ้นี่ก่อนตีดูก่อน ยังไม่เข้ามือเท่าไหร่ ฟูกตลอด โอเคอุ้ยแมงสุดฝั่งอ่ะ สุดฝั่งอ่ะ ก็ยังมีฟูกอยู่อ่ะ รอบแมงลื่นอ่ะ เพิ่มเม็ดหน่วงเข้าไปอีก มันเป็นหน่วงแม่เหล็กนะ ดีขึ้นว่ะ ดีขึ้นดีขึ้น ผมฟูง่ายขึ้น ใส่เม็ดหน่วงเข้าไปอีก เป็นหน่วงแม่เหล็ก ชอบเรียกเม็ดหน่วง ไม่ต้องใช้นิ้วเลยเนี่ย ต้องใช้นิ้วคุมเลย อุ้ยกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว กัดไม่อยู่ กัดไม่อยู่ โอ้ ว่าเบ็ดเปิดแล้วแน่เลยเนี่ย กีกัดไม่อยู่อ่ะ เพิ่งจะเคยใช้เหยื่อใหญ่เป็นครั้งแรกก็เนี่ย อ๋อตรงนี้มันมีร่องนะตรงกลางตัวมันมีร่องอยู่ โอ้ตีปล่อยนิ้วเลยอ่ะ โอ้ตีปล่อยมือได้เลยอ่ะ อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับแดดร้อนไม่ร้อนนะเพราะว่าปลามันอยู่ใต้แหนนะครับ แล้วเหยื่อก็น้ำหนักดีด้วยนะ ดีเลยอ่ะ <coughs> แต่ตอนนี้เดี๋ยว อุ้ยกัดแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย ร้อย <coughs> เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยของเขาดีจริงว่ะ ของเขาดีจริงว่ะ ได้แล้วแต้มแรก จากฟ้าลั่น ตอนแรกคิดว่าเหยื่อมันใหญ่อะปลาเล็กมันจะไม่กัดนะเฮ้ยแม่งกัดว่ะ ดูดิเข้าข้างแก้มเลย แล้ววัดไม่แรงเลยอะติดเลยอะ สวย เนี่ยตัวเนี้ย ข้างแก้มเลยทะลุ ประมาณนี้ ไป ซ่อนไหม ซ่อนคมอย่างงี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ทำมาให้ซ่อนโดยเฉพาะเลยอะ เวลามันลากผ่านอะไรเงี้ยมันก็จะไม่โดนคมเบ็ดนะ ดีเว้ย ไม่เคยมาใช้เลยนะซื้อมา อ่ะลองมา เนี่ยต้องคอยสังเกต ถ้ามันหลุดคมแล้วก็ต้อง รีบเอาเข้าเลย ไม่งั้นเดี๋ยวงานเข้าแน่นอนเนี่ยลอกตัวเนี้ยที่ ปุ๋ยอ่ะเขาไป skipping อ่ะ เห็นแกใช้ก็เลยซื้อเห็นเขาขายไม่แพงก็เลยซื้อมา รอกผมยังไม่มีรอบ7เลยนะผมก็เลยซื้อ นี่เขาก็จะเขียนว่า ไซส์ 9.5 เซนนะครับน้ำหนักเหยื่อ 9.7 เอาขาออกสองข้างน่าจะเหลือประมาณสัก 8.5 นะครับ ก็ไม่คิดว่าเหยื่อใหญ่ปลาเล็กมันจะกัดนะเฮ้ยกัดดีว่ะ อ่ะเดี๋ยวไปลอง <coughs> มันจะมีอีกที่หนึ่งอย่างนี้ใกล้ๆกัน ตอนนี้ก็แดดร้อนแล้วนะครับ หมายนี้ได้ไปตัวเดียวนะครับหมายเมื่อกี้ไม่ได้ตัว เดี๋ยวตรงนี้ก็น่าลองนะ อ่ะถึงอีกหมายแล้ว ตอนนี้ก็แดดร้อนแล้วนะครับ ถ้าไม่มีหมวกนี่แย่เลยนะ เพราะว่า ตรงนี้น่าจะมีตัวป่ะไอ้ครั้งก่อนนะผมมาตกมันกัดตรงเนี้ย กัดไม่โดน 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 อ่ะเดี๋ยวไปบ่อ จะมีบ่อเล็กอยู่บ่อหนึ่งแล้วก็ ตรงนู้นนะมันจะมีอีกสองบ่อนะครับที่มันเป็นแหนนะครับก็เดี๋ยวไปลองดูกัน
ตรงนี้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายสุดท้ายแล้วมันจะมีตรงนู้นอีกนะครับ ลองดูนะแต่ว่าไม่เห็นปลาขึ้นเลย ก็พอแล้วนะครับอันนี้ 8:30 แล้วนะครับ ร้อนมาก นะครับ นะพบกันช่วงเย็นนะครับตอนนี้ก็ เวลา 5 โมงเย็นนะครับ ว่าผมก็มาส่งอาหารให้ลูกค้าอยู่แถวนี้นะครับผมก็เลย ถือโอกาสพักนะครับ <laughs> พักหน่อยนะครับช่วงเย็นนะครับก็ หมายนี้ก็เมื่อเช้านี้ได้ไปตัวหนึ่งนะครับตรงนู้นน่าเดินได้นะตรงนู้นก็ตีได้ผมจะเดินลองตีดูนะครับ รถก็จอดอยู่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวลองตีดูว่าตอนนี้ตอนเย็นตอนนี้ 5 โมงเย็นแล้วครับ อาจจะมีเวลาตกสักชั่วโมงนะครับก่อนที่ฟ้ามันจะมืดนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ชุดก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับ ชุดเมื่อเช้านี้นะครับเหยื่อก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับเป็น ฟ้าลั่นนะครับ เอาปีกออกนะครับ ตกเป็นทรงเจ๊เป็ดนะครับ มาลองดูกัน ไม่กัดหรอก ไปเดี๋ยวเดินลองเดินดูครับ เมื่อเช้านี้ก็ไม่ได้เดินมาตรงนี้นะก็ลองเดินดู โอ้โหมุมนี้สวยเลย เงียบเลยอ่ะไม่กัดเลย เดี๋ยวไปลองฝั่งนู้นดูบ้าง กัดแล้ว อยู่ นี่ ไง นี่ไง นี่ไง โอ้ย ชอโอ้โหกลืนลงไปเลย กลืนลงไปเลย โอ้โหเต็มปาก กลืนลงไปเลย โอ้โห อร่อยจัด กลืนลงไปเลย หัวขนาดนี้ครับไซส์กำลังแว้นเลยครับ ไป ก็โอเคครับนี่ก็ 6:30แล้วนะครับ สำหรับในช่วงเย็นนะครับ ก็ได้ไปเพิ่ม1ตัวนะครับ จากหมายแถวๆที่เราได้ตอนเช้านะครับเมื่อเช้าได้ตรงนี้นะ แล้วก็ เมื่อกี้ไปได้ตรงนู้นนะครับ เป็นตัวไซส์เดียวกันเลยนะครับไซส์เท่ากันเลย ก็เดี๋ยวเก็บของ ก็เดี๋ยวไปวิ่งงานต่อนะครับ ช่วง ดึกครับ ตอนนี้ก็ 6:30ไปวิ่งถึงก็ประมาณ 2 ทุ่มก็เลยเข้าบ้านนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปผมจนมาถึงตอนนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ